ที่เศรษฐินีบอกว่าเป่าให้ลูกแล้วปังมาก เสริมดวง
ปังค่ะ
เสริมดวง
เสริมดวงเอาเอาทุกบทเลยแล้วมาเน้นเรียกทรัพย์ด้วยมาเน้นเน้นเน้นตัวเรียกทรัพย์
อ๋อว้าว
เน้นเรียกทรัพย์ให้ลูก
อ่า
ให้เขาเฮงๆปังๆ
อ่า อืม
ถ้าเขามีปัญหาเขาก็จะโทรหา แม่แม่ ช่วยหน่อยช่วยสวดมนต์ให้หน่อย <chuckles> พอสวดเสร็จนุกก็เอออนุโมทนาสาธุเอานะลูกทางนี้นุกก็
อืม
แล้วมีเคสหนึ่งนะไปเที่ยวเกาะช้างกับเพื่อน
อ่า
อ่าเขาก็จะมีเรือไปท่องเที่ยวเป็นเป็นแพ็กเกจเนาะ ก็มีเด็กคนหนึ่งเนี่ยเขาโดนแมงกะพรุนเนี่ยเขาปวดปวดมากเลย <chuckles> หนูก็เลยบอกว่าอุ๊ยลองก่อนดีกว่า เป่าก็หายเลยนะคะอาจารย์เป่าบทอ่าโอมุดมุดเปียจะดเตรียมซีเนี่ยแหละ เออเป่า
<laughs>
<chuckles> หนูยังขำอยู่เพื่อนหายจริงๆใช่
อ๋อ
เขาพ่อเอ่อโอตากับยายเขาอ่ะคนกาฬสินธุ์หรือร้อยเอ็ดนี่แหละเขายังขอบคุณขอบคุณคุณยาย
อ่า
อ่า อุ๊ย พองหมดเลยค่ะแขนเขาอ่ะ
แมงกะพรุนทะเลนะ
เด็ก ใช่ใช่
โอ้
หายนะใช้บทนี้บทเดียวเลย
สุดยอดนะ คิดมันนี่โอ้โหย
ค่าครูสิบสองบาทขอเขาสิบสองบาท
อ่า
เขาให้มาสิบสองบาทบอกว่าขอค่าครู สิบสองบาทนะคะ โอ้ยเป่าแล้วก็หายเลยไม่ร้อง
อืม ว้าว
เป็นปลิดทิ้งเลยค่ะ
อันนี้เคส ที่เด็กเด็กอายุเท่าไหร่ครับ
และ เอ่อประมาณ ประมาณสิบขวบได้มั้งคะ
อ๋อ
เขาเอายาอะไรมาให้ทาอยู่พวกไอ้นั่นน่ะหนูก็เลยมานี่มานี่ยายยายจะ เป่าให้ก็เลยเป่าให้บทเดียวนี่แหละ บทแค่บทเดียวนะอาจารย์หนูตั้งนะโมสามจบ แล้วก็เอาบทนี้บทเดียวหายเป็นปลิดทิ้งเลย
ว้าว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 
เขายังขอบคุณเลยขอบคุณมากๆค่ะยาย
โอ้โห
คนทางอีสานเหมือนกันนะคะตอนไปเที่ยวเกาะช้าง
ไม่
อันนั้นก็มีฝรั่งอยู่เขาก็นั่งแช่เท้าอยู่ไปโดนหอยอะไรนะหอยเม่นหรืออะไรนี่แหละแต่ก็เฉยๆหรอกเพราะว่าพวกนี้เขาไม่เชื่ออยู่แล้วแต่ทาง
ไม่
อีสานเราเขาก็จะเชื่อเรื่องนี้อยู่ หนูก็เลยบอกว่าก็เรียกเลยบอกว่าก็เรียกเด็กมาบอกว่ามามามาเดี๋ยว ยายจะเป่าให้ ก็เป่าเอาใช้พัดนั่นแหละพอดีนุกก็พกพัดตลอดตอนนั้นเนี่ยเคสนี้แหละที่ว่าเห็นกับตาเลยอ่ะไม่เคยนุกไม่เคยไปเป่าให้ใครนะก็คือสงสารเด็กใจมันสงสารนะก็เลยบอกว่ามามา มายายจะเป่าให้แล้วก็ใส่โอมมุดมุดเปียแล้วเจ็บสิสุเริ่มเลย หายไปปิดทิ้ง
ว้าวว้าว
แล้วก็